สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนทุเรียนแล้วก็มาเบิ่งการปลูกทุเรียน ทุเรียนทุ่งนาอำเภอเขมราฐ อันนี้เฮาก็ได้ปลูกไปแล้วนะพี่น้อง ปลูกซ่อม อันนี้ก็ปลูกแบบบ่เอาถุงออกนะพี่น้อง นี่เฮาปาถุงไว้ เป็นการปลูกอีกแบบหนึ่งที่บ่เคยปลูกนะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าคันผู้ใดปลูกยากๆ ให้ลองปลูกแบบนี้เบิ่ง ก็เลยลองปลูกเบิ่งหั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็ปลูก เริ่มปลูกมาแต่วันที่ 8 ก็ยังซื่นดีอยู่ หดน้ำซุมื้อนะพี่น้อง ต้นพันธุ์ 90 บาทกับ 100 ที่เฮาไปซื้อมาปลูก ปลูกเฮากะตัดฮากขดนะพี่น้อง นี่เฮาปลูกกลางคืนเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บางมื้อเฮาก็แล้ว 4 ทุ่มนะพี่น้อง กว่าเฮาสิแล้ว เฮาปลูกอยู่ 4 มื้อ ทุเรียนประมาณ 100 ต้น แต่ว่าทุเรียนมันยังอยู่บ่ทันได้เบิดนะพี่น้อง ทุเรียนยังอยู่ 19 ต้น แล้วก็เอาไปปลูกหม่องอันต้นใดบ่งามถอดออกกะเหลืออยู่ประมาณ 16 ต้น อันนี้เฮาก็ได้เอาถุงไว้ครึ่งหนึ่งนะพี่น้อง ให้แต่ว่าเอาถุงเอาก้นมันออกนะพี่น้อง เอาถุงไว้ครึ่งหนึ่ง ให้มันโผล่ขี้ดินพร้อมนะพี่น้อง โผล่ขี้ดินประมาณ ขี้ดินในถุงกับอันนี้กับขี้ดินอยู่นี่ ประมาณข้อมือกว่านะพี่น้อง เฮาโผล่ไว้ แล้วเฮาก็เอาน้ำมาหดคู่มื้อ เอาน้ำใส่บัวมาหด ตอนปลูกเฮาก็ได้แช่น้ำยาเร่งราก น้ำยาเร่งรากกับ บัดท่านี้ยามมื้อเช้ามาเฮาก็มาหดน้ำยา อันยากันเชื้อรา เป็นสีชมพูนะพี่น้อง ยากันเชื้อรา ก็เลยมาหดใส่บัวหด กะรู้สึกว่ามันซื่นดีอยู่นะพี่น้อง ปลูกแบบเดียวกันนี่ เบิดซุต้น แต่ว่าเอาถุงออกนี่น้อยหลายแล้วแต่ขี้ดินนะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศรอบๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงของเฮา แต่ก่อนนี่มันเป็นคันแทนะพี่น้อง นี่แถวนี่ เฮาได้เอาออก ได้แนมเห็นกันสอดไปฮอดพุ้นเลยพี่น้อง สอดไปฮอดกอไผ่เลย แต่กี้มันเป็นไฮ่นาอยู่สามไฮ่ นี่เฮาก็เลยมาตัดสินใจเอาคันแทออก เสียดายกกหมากพร้าวกะทนเอา เสียดาย คันแม่นเด็กน้อยก็เป็นกะสิไห้พุ้นล่ะพี่น้อง ซาเสียดายเนาะ แต่ว่ามันเฮาอยากให้น้ำมันร่วงหั้นนะพี่น้อง กับมันหกน้ำ เฮาก็เลยอยากได้ดินพร้อม เฮาก็ได้กวดดินมาเสริมใส่โพนทุเรียนของเฮา ต้นนี้เฮ็ดมาฮอดนี่จ่งหมากพร้าวไว้สามต้น นี่มันดูกว้างขวางบาดเทื่อนี่พี่น้อง สวนทุเรียนเฮามันเบิ่งคือจั่งเป็นสวนหั้นนะบาดเทื่อนี่ มันบ่แม่นตอนไผตอนมันคือแต่กี้ ต้นกล้วยที่เอาออก กล้วยน้ำว้าก็สิเอาไปปลูกไว้เรียบๆ หมากพร้าวที่เฮาออกปลูกได้หลายปีแล้วพี่น้อง เหลือแต่ต้นตาล แต่ว่าคันฮากมันมารบกวนกะบ่แน่ กะอาจสิได้เอาออกนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเอาทุเรียนเป็นหลัก แต่ว่าต้นทางลุ่มพู้นมันเห็นฮากมันมาซ้อนมาโพนทุเรียนแล้ว แต่ว่ากะเบิ่งไปซะก่อน คันทุเรียนมันยังไปต่อได้อยู่ กะสิเอาไว้นะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็อยากกินหลายแนว หมากตาลเฮาก็มักเนาะพี่น้อง กว่าสิปลูกได้ ไฮ่นี่ก็กำลังมาสาโพนลงพี่น้อง บ่ทันได้แล้ว เริ่มมาเฮ็ดไฮ่นี่บาดเทื่อนี่ แต่ว่าแล้วไป 50% แล้วล่ะพี่น้อง กระสอบที่เห็นนี่ก็คือกระสอบขี้แกบเลยพี่น้อง ขี้แกบสดเอามาเติมใส่ขี้ดิน เพราะว่าขี้ดินเป็นดินทราย ต้นนี้ก็ซื่นใสดีอยู่ 90 บาทก็งามอยู่พี่น้อง เนี่ย มีแมลงมากวนเลยพี่น้องนี่ โอ้ย ปลูกทุเรียนมันก็ยากนำแมลงนี่แหละพี่น้อง แมลงมากวน แมลงมักนะ เพราะว่ามันแซ่บเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไฮ่ลุ่มนะพี่น้อง อันนี้โพนเก่ามันที่เฮาบ่ทันได้สาลงนี่พี่น้อง สูง สูงแฮง อันนี้แนมสอดใส่กันเบิดเลย อยากหัวคนหลีกล้องนะพี่น้อง ไฮ่ลุ่มของเฮา ที่เฮาปลูกก่อน มีต้นน้อยต้นใหญ่ เพราะว่าปลูกซ่อมกายเคิ่งนะพี่น้อง อันบักพร้าวเตรียมไว้ถ้าเอาไปปลูกนะพี่น้อง ต้นใดบ่ใหญ่แฮงเฮาก็สิเอาไปปลูก เพราะว่าคันนี่มันก็เป็นกกมะพร้าวน้ำหอม มันปลูกรุ่นนะพี่น้อง เฮาก็ได้เอาออกแล้วก็ได้โพนเพิ่มขึ้นอีกสองโพน สิปลูกเพิ่มอีกสองโพน แต่กี้มันเป็นคันแท เฮากะบ่ได้ปลูก ปลูกหมากพร้าวน้ำหอม บัดท่านี่สิให้มันเป็นทุเรียนก็เลยจำใจต้องเอาออกนะพี่น้อง อันนี้ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว สิเฮ็ดมื้อนี้ส่วนนี้ สิเอาออกไปจนเบิดนะพี่น้อง กับอ้อยนี่ก็สิได้เอาออก ช่วงนี้ก็ยากนำอันนี้ล่ะพี่น้อง ส่ำกันกับเฮ็ดใหม่นะพี่น้อง คันแม่นฮู้แต่ทีแรกก็สิบ่เฮ็ดสูงแฮงนะพี่น้อง ว่าต้นที่มันรอดนี่คือต้นที่เฮาถมบ่สูงแฮง มันมีหม่องให้ฮากมันแผ่ไป อันนี้มันรอดซุมนี่ โพนบ่สูงแฮง กะอยากเน้นเรื่องโพนเนาะพี่น้องเนาะ รูปร่างของโพนอย่าให้มันสูงแฮงนะพี่น้อง ให้มันแค่เป็นเนินก็พอ แล้วก็ปลูกลองเบิ่ง ปลูกแบบบ่เอาถุงออก เพิ่นก็ว่ามันดีหลายแนว มันเฮ็ดให้ทุเรียนมันเข้าใจว่ามันบ่ทันแหละเอาไปปลูกหั้นนะพี่น้อง มันยังอยู่อนุบาลอยู่ในถุงอยู่จั่งซี้นะ ก็ลองเบิ่ง เพิ่นว่าอันใดดีมา เฮาก็เฮ็ดลองเบิ่งเพื่อสิได้ฮู้ด้วยเจ้าของเองนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เรื่องราวต่างๆ เอามานำเสนอพี่น้องเล็กๆ น้อยๆ จากสวนเกษตรชวนชมของเฮาที่ตั้งชื่อขึ้นมา ปลูกทุเรียนทุ่งนาอยู่อำเภอเขมราฐ ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณหลายๆ ในการรับชม สวัสดีค่ะ